สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ทุ่งนาแห่งหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะก็มาเป็นคลิปที่สร้างแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นคลิปที่ให้กำลังใจเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ ที่คิดถึงบ้านเกิดนะคะ ก็ให้ดูคลิปนี้ไว้เป็นกำลังใจ ก็คือคลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับเอ่อว่าตอนอายุหกสิบแล้วเราจะเป็นอย่างไร เราจะไปอยู่ที่ไหนหรือว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงอ่ะ บางคนสงสัยว่าอายุหกสิบปีของเรามันเป็นยังไงอะค่ะ ก็บางคนสงสัย ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะบอกให้ทุกคนรู้ว่าตอนอายุหกสิบ บางคนเขาบอกว่าเขาอยากมาอยู่ตามธรรมชาติ อยากจะอยู่นอกเมือง อยากใช้ชีวิต slow life นะคะ คลิปนี้ก็คือพามาดูว่าการอายุหกสิบแล้ว เรามาใช้ชีวิต slow life ได้เหรอ แล้วเราทำงานตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี โดยที่เราทำงานที่แบบเงินเดือนเยอะมากๆ เราทำไปเพื่ออะไร ทั้งๆที่บั้นปลายชีวิตของเรา เราต้องการแค่นี้เองเหรอ ต้องการแบบนี้เองเหรอคะ แล้วเราต้องการใช้ชีวิตที่แบบไม่มีผู้คนใช่ไหมคะ ไม่ต้องการที่จะพูดคุยกับใคร หรือว่าคือห่างไกลคนให้มากที่สุด เพราะว่าต้องการความวุ่นวายแบบออกจากความวุ่นวายให้มากที่สุดอะค่ะ ก็วันนี้จะพามาดูนะคะ สำหรับคนที่คิดถึงพื้นพื้นพื้นเพแบบนี้ หรือคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ หรือคิดว่าอยากจะเป็นแบบนี้ในช่วงอายุ หกสิบ ปีในวัยเกษียณในวัยบั้นปลายชีวิต ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับคนที่ทำงานอยู่ตอนนี้ ที่ทำงานหนักที่เหน็ดเหนื่อยอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เบนจี้เป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้ในเร็วๆวันนี้ค่ะพาทุกคนมาสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำงานของทุกคนนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคนที่ เอ่อ ต้องการกำลังใจหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อาจจะมีใครคิดถึงบ้านบ้าง ก็อย่าลืมดูคลิปนี้ แล้วก็เป็นกำลังใจคอมเมนต์ แล้วก็อยากให้เบนทำอะไรก็อย่าลืมติดตามได้นะคะ ก็สำหรับใครที่เหน็ดเหนื่อยอยู่หรือต้องการกำลังใจนะคะ วันนี้เบนจี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนที่กำลังทำงานหนักอยู่ แล้วก็เหน็ดเหนื่อยหรือต้องการกำลังใจต้องการที่ความสบายสบายความเป็นธรรมชาติความสีเขียวๆแบบนี้ที่ไม่มีในเมืองนะคะ ก็ติดตามช่องเบนจี้ได้เลยค่ะ มันมีอยู่จริงใช่ไหมคะ คนที่บอกว่าบั้นปลายชีวิตของตัวเองตอนอายุหกสิบที่ไม่ที่ไม่ได้ต้องการอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเบนจี้ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในช่วง หกสิบ ปีของทุกคนจะเป็นอย่างไร จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไหม โดยที่ไม่ต้องหวังเงินพึ่งพาเงินนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนในช่วง หกสิบ ปี ขอให้ทุกคนเป็นไปตามฝันค่ะ ก็ในช่วงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ เราทุกคนนะคะก็ทำงานในช่วง ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี เพื่อที่เราจะเพื่อที่เราจะต้องมีเงินใช้ในช่วงนั้น และก็เราอยากทำอะไรเราก็คือ เราไปใช้ความสุข อยากทำอะไรอยากได้อะไร เราก็ต้องใช้เงินในช่วงนั้น เราทุกคนก็ต้องทำงานหนักมาเป็นแบบนี้ แต่ช่วงบั้นปลายชีวิตในช่วง หกสิบ ปีนะคะ เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยใช่ไหมคะ เราแค่ต้องการอยู่อย่างมีความสุข อยู่อย่างสุขสบาย แล้วก็ slow life แบบ นี้ที่เบนถ่ายให้ดูนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ